เมื่อท่านชัชชาติจะตรวจงานผู้รับเหมาก่อสร้าง แค่เขี่ยทางเท้าก็แหลก ผมว่านะ น่าจะเกรงใจท่านซะมากกว่านะเนี่ย โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครเพื่อแมวไง เพื่อแมวไง เมื่อก่อนโอ้ยทำไมมันโดดยากโดดเย็นอะไรขนาดโดดเรียนสมัยนี้แค่ปิดไมค์ปิดกล้อง แล้วก็แอบไปนอน ปิมคงภูมิใจในตัวคุณ ท่านประยุทธ์ครับเซ็นให้ผมหน่อยครับเพื่ออะไรเหรอเซ็นเซ็นให้เซ็นให้เซ็นแบบเอาลายเซ็นแบบเต็มๆไปเลยนะไอ้หนุ่ม
เรียบร้อยเซ็นเองเด้อไม่เกี่ยว
เพื่อนมาเจอกันครั้งแรกเอ้ยแกอะไรเหรอต่อยตอนนี้ เถื่อนครับไม่ได้โม เอ๊ทีแรกก็ไม่มีอะไรนี่หว่าถอดแว่นดูดีกว่าอ้าว
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
เราจะทักไปทวงเงินเพื่อนสิ่งที่เพื่อนจะทำบล็อกฮะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ